นี่ครับผู้ใหญ่บ้านเพื่อนก็นะครับ บริการน้ำให้กับประชาชนอย่างดีนะครับนะผู้ใหญ่บ้านขยันขันแข็ง
ย่องขนาด
ครับอบตก็เฮ็ดคือการเห็นบ่ซอยถือ เอกสาร <laughs> นี่ก็เจ้าหน้าที่โอ้มีแต่เจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะครับนะซอยเหลือกันนะ FC ทุกท่านนะครับโอ้สุดยอดพี่น้อง อันนั้นนะเอากรอกน้ำให้ประชาชนกินแล้วก็ชื่นใจแม่ผู้ใหญ่เฮา ขอบคุณหลายๆครับผมครับผมนะครับ
ที่ดี
ผู้ใหญ่ที่ดีนะครับดูแลบ้านเมืองดูแลประชาชน โอ้นี่นะครับมีรถดับเพลิงด้วย FC นะครับนะ เอาไว้ป้องกันนะครับนะเผื่อมีเหตุฉุกเฉินเนาะนะครับช่วงนี้อากาศมันแห้งนะครับทุกท่านนะครับนะ ก็คือว่าต้องมีรถดับเพลิงไว้เผื่อมีเหตุ นะครับไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับนะเขาก็จะฉีดนะครับน้ำรอบๆนะพื้นที่ไฟไว้พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับนะ โอเคนะครับนะหน่วยงานของรัฐออกมาช่วยงานนะครับ พร้อมเพรียงกันนะ FC ทุกท่านนะครับนะนู่นนะครับฉีดเข้าป่านู่นนะครับหลังกำแพงจะมีป่านะ FC นะครับนะ เพื่อก็ฉีดน้ำกันไว้นะครับนะป้องกันไม่ให้ เกิดเหตุเพลิงไหม้เนาะพี่น้องเนาะยืนเฝ้ามองนะครับ กองไฟเนาะเป็นครั้งสุดท้ายเนาะ FC ทุกท่านเลย แฟนเจ้าบ่นี่โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ นึกว่าผู้ใดนะ
พอมันเห็นทางไข่มดแดงนี่ก็บอกมาไปแย่ไข่มดแดงกัน
<laughs> อยากแย่เลยใช่ไหม
ไปแย่ไข่มดแดง
แล้วตอนม่วงที่บ้านห่วงลูกมากเลยปีนไม่ได้ ปีนี้นะ
5 บาท 10 บาท เอาเนี่ย10 บาท ครับ เราต้องสั่งแม่ครัวนะครับขนมจีน10 บาทพี่น้อง อย่ากินเยอะ
จับเดียวแล้วของแพง
จับเดียวพอจับเดียวพอ <laughs> เนี่ย จักบาทละย่ายนี่ เศร้า
บาท
บ่เศร้าหรือบ่โอ้
บาทแต่ก็ซาวเอานะ
ขอบคุณครับ มา ไหนโอ้นี่นะครับเอาผักกับพี่น้อง เอา FC ไปหาที่กินก่อนครับ นี่นะครับกินข้าวแล้วเราก็มา สู่ ผู้อยู่เบื้องหลังความอร่อยและความสะอาดสะอ้านนะครับ ก็คือบรรดาแม่ครัวแม่ล้างจาน
เที่ยวอยู่ทุกแผนก
นี่
อยู่ทุกแผนกเลย
เป็นเด็กเดินด้วย ล้างจานด้วยเป็นแม่ครัวด้วยเอ้า สุดยอด
เสิร์ฟน้ำได้เมื่อคืนนี่ได้
ฮะ
เสิร์ฟน้ำ
เสิร์ฟด้วยเหรอโอ้ยสุดยอด
เมาทั้งงาน
เหมาทั้งงานเป็นบ่ นี่ก็เป็น บรรดาแม่ครัวนะครับงานมันเริ่มน้อยแล้วเนาะ งานเริ่มน้อยแล้ว ก็เริ่มเก็บกันแล้วนะครับพี่ซีโน่นทางโน้นก็ยก กระทะมาแล้วพี่น้อง <laughs> ยกกระทะเบลอเบลามาแล้วพี่น้องนะครับ เออล้างไว้ให้เพิ่น เพิ่นมาเอาใส่ต่อจังสิได้ใส่งานง่ายเลย นะครับ
ไปใส่ต่อขามือหา
นะฮะเป็นงานวัดนะครับ งานของใช้ของในวัดเนาะ นะครับแล้วก็ล้างคืนวัดบานะพี่น้องเหนียว โอ้ย
ขอบคุณหลาย
เอายายนี่ก็ทยอยเก็บมาเนาะเจ้าก็ขยันเก็บมาให้หมู่เนาะ <laughs> เอาบาดนี้ล้าง เออเอา ซอยกันล้างทำความสะอาดนะ FC ครับครกก็ทยอยมา FC ครกสากนะครับพี่น้อง เอาละล้างถ้วยล้างซ้ำลาครับเพ่งเอา ครกหินบ่หัน อย่างดีเลยนะ FC เนาะ
โคกดินไม่ใช่โคกหิน
ครกหินบ่ <laughs> ช่วยกันทำความสะอาดนะ FC โอ้นะครับน่ารักนะครับบ้านนี้นะครับ กินมาร่วมงานแล้วก็ช่วยกันนะพี่น้องเนาะ นะเป็นภาพบรรยากาศงานบ้านเฮานะครับ งานวัดงานบุญงานแต่งงานดองนะครับ มีปุ๊บนะครับชาวบ้านมาช่วยพร้อมเพรียงนะครับ แบบไม่ลังเลนะครับ ใครว่างก็มานะครับผู้ใดว่างก็เขามาซอยกันพี่น้องนะครับ เป็นภาพบรรยากาศที่นะครับ ยังคงมีให้เห็นนะครับ ในชุมชนบ้านเอกกี้ซียูเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นี่ฮะ
เขาจ้างเลย
เก้าอี้เหรอ สิเก็บเลยบ่
เก็บเลยนะโมนี่
<laughs> เอา ขยันแห้งกันนะ โอ้โห ก็เก็บเก้าอี้พี่น้อง นั่งอยู่ก็ไล่เก็บเอาสุดยอดเลยแม่เพียนเท่านี้สุดยอดนะพี่น้องเนาะ เออ นี่นะคือสิ่งที่เขานะครับ วางไว้เสร็จนะครับล้างเรียบร้อยนะ FC เนาะ
จ้า เศร้าเลยจ้ะ
มามูสาบาทท่าปากก มาฮักตัว วัดพระพระรามว่าชื่อ
เอ๊ะเศร้าเลย
อันนี้นะทุกท่านทางนี้ก็เราเก็บขยงขยะนะครับนะสาวลาวนะครับ สาวเวียงของเฮาเนาะ FC ทุกท่านนะครับนะ ทุกท่านนะสวยงามตามสตรีไทยเลยนะพี่น้องนะครับนะ นี่ครับ FC ทุกท่านนะตอนนี้งานล้างถ้วยล้างชามของเราก็ดำเนินการไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะนะครับด้วยการ ช่วยกันคนละไม้คนละมือพี่น้องขยันขันแข็งพี่น้องนะครับนะ ยายป้าที่อยู่ตรงกลางนี่แล้วนั่งนี่3 มือเลยพี่น้องยังบ่ลุกเลยได้หันเนี่ยนั่งล้างจานอยู่นี่ยังบ่ไปไสเลย <laughs> ป้าอะไร เออใช่ป้าอะไรจะน่ารักขนาดนี้ใช่ไหม นะ โอเคครับผมเอกกี้ซียูฝากคลิปไว้ตอนนี้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย